สวัสดีค่ะ ลำไยตีลังกากลางเวที ร้องลั่นตกใจกันหมด มองสองมุม เธอเปลี่ยนไปอีกมุมไม่เกินงาม ลำไยไหทองคำ ตีลังกากลางเวทีร้องลั่นตกใจกันหมด คอมเมนต์มาอีกมองสองมุมเธอเปลี่ยนไป อีกมุมมองไม่เกินงามสร้างความสุขให้แฟนๆ ไม่มีที่ไหนที่แสดงแบบเดิม จากกรณีผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายหนึ่งโพสต์คลิปบนเวทีคอนเสิร์ตลำไยไหทองคำ มีบางช่วงบางตอนสาวลำไยที่เต้นๆอยู่ก็ล้มลงไปตีลังกากลางเวที ทำเอาทั้งนักร้องชายและแดนเซอร์หญิงชายตกใจอุทานลั่น นักร้องชายถึงกับลั่นตีลังกาจริงนะเมื่อกี้ ทำเอาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นต่างๆนานา มองสองมุมเธอเปลี่ยนไปอีกมุมมองว่าไม่เกินงาม เป็นงานสิ่งไหนที่ทำแฟนคลับดูแล้วมีความสุข ไม่มีที่ไหนที่แสดงแบบเดิมอาทิ เกินงามมากค่ะ ใช่ค่ะ เกินงาม ช่วงหลังดูเยอะไป ช่วงนี้ขาดขาดเกินเกิน เนี่ยก็เป็นซะอย่างนี้อ่ะ เหมือนเธอเปลี่ยนไปมาก พลาดครั้งเดียวคนตาม คนตามติตามแซะไม่หยุด แต่ชีวิตตัวเองใครติไม่ได้ คนเราพอทำผิดปุ๊บคนจะตามติ ไม่เกินมันเป็นงานสิ่งไหนที่แฟนคลับดูแล้วมีความสุข ไม่มีที่ไหนที่แสดงแบบเดิมเป็นต้น ขอบคุณข่าวสดค่ะ